สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR MOTORS ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รถสกูตเตอร์รถครอบครัวและรถบิ๊กไบค์จากทุกค่ายวันนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถใช้งานประจำวัน ประหยัดน้ำมันดีไซน์ทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยคลิปนี้คุณห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยว่ากันว่ารุ่นปีนี้มีการปรับโฉมและอัปเกรดหลายจุดให้ตอบโจทย์การใช้งานของคนเมืองมากขึ้น ทั้งดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์อัจฉริยะโดย Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ถือเป็นรถออโตเมติกยอดนิยมในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานประหยัดและดูแลรักษาง่ายสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ตั้งใจยกระดับ Click หนึ่งสองห้า ไอ ให้ดูพรีเมียมขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความคล่องตัวที่คนไทยคุ้นเคย เริ่มกันที่ภาพรวมของดีไซน์ภายนอก Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์สปอร์ตโมเดิร์นเส้นสายคมชัดมากขึ้นแฟริงด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูเฉียบและโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟ ดี อาร์ แอล ถูกจัดวางอย่างลงตัวเพิ่มความดุดันและทันสมัยในทุกมุมมอง ไฟท้ายเลดแบบใหม่เช่นกันให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินคลาส สีสันของตัวรถในปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายสีทั้งสีโทนสปอร์ต สีเรียบหรูและสีพิเศษที่ทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนน ล้อแม็กดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ต ขนาดกำลังเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง น้ำหนักตัวรถยังคงเบาทำให้ควบคุมง่ายแม้ผู้ขับขี่มือใหม่หรือผู้หญิง เบาะนั่งถูกปรับปรุงให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น นั่งสบายทั้งคนขี่และคนซ้อนใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ อี เอส พี เทคโนโลยีเฉพาะของ Honda ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและการทำงานที่นุ่มนวล เครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดยิ่งขึ้น แต่ยังคงให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง อัตราเร่งต้นดีขี่แซงง่ายและตอบสนองคันเร่งได้อย่างแม่นยำ ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ทำงานร่วมกับระบบ Idling Stop ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเมื่อรถหยุดนิ่ง เช่นขณะจอดติดไฟแดงทำให้คลิก หนึ่งสองห้า ไอ เป็นหนึ่งในรถออโตเมติกที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในคลาสเดียวกัน อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทำได้ดีมาก เหมาะกับคนที่ต้องขี่ทุกวันไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนหรือวิ่งส่งของระบบระบายความร้อนด้วยอากาศยังคงดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิกและทนทานตามสไตล์ Honda ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพเทเลสโคปิก ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ปรับเซตมาให้รองรับการขี่ในเมืองได้อย่างลงตัว ดูดซับแรงกระแทกจากถนนครุขระได้ดี ทำให้การขี่นุ่มนวลและมั่นคงระบบเบรกหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกพร้อมระบบ Combi Brake System ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและหลัง เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่โดยเฉพาะผู้ขับขี่ที่ยังไม่ชำนาญ ระบบยางขนาดมาตรฐานให้การยึดเกาะถนนดีทั้งถนนแห้งและถนนเปียก มั่นใจได้ในทุกสภาพอากาศมาดูในส่วนของเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใน Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแบบใหม่ แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆอ่านง่าย แม้ในเวลากลางวันระบบกุญแจสมาร์ทคีย์เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัย ไม่ต้องเสียบกุญแจแบบเดิมสามารถสตาร์ทรถล็อกคอและเปิดเบาะได้ง่ายง่ายป้องกันการโจรกรรมได้ดีขึ้นช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ถูกติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างเดินทางได้ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่ต้องใช้สมาร์ทโฟนตลอดเวลา ระบบไฟรอบคันเป็นเลดทั้งหมดช่วยประหยัดพลังงานและเพิ่มอายุการใช้งาน มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือราคา Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสีสัน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายมาก เมื่อเทียบกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ให้มา เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาคนทำงานหรือใครก็ตามที่กำลังมองหารถออโตเมติกคุณภาพดี ใช้งานคุ้มค่าในระยะยาวค่าอะไหล่ไม่แพงศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ นี่คือจุดแข็งที่ทำให้ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อรถใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่า Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่เพียงพอความประหยัดน้ำมัน และความทนทานที่พิสูจน์มาแล้วจากผู้ใช้งานจริง ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ